ครั้งแรกของประเทศไทย สสส.สานพลัง สามสิบแปด ภาคี เปิดเวทีประชุมวิชาการระดับนานาชาติด้านสุขภาวะทางปัญญา ดึงนักวิชาการนักปฏิบัติแชร์ประสบการณ์ปัญญาปฏิบัติ สู่การขับเคลื่อนสุขภาวะองค์รวมระดับประเทศ ด้านหมอประเวศแนะ สิบห้า เส้นทางเข้าถึงแก่นสุขภาวะทางปัญญา โดยจะจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารเฉลิมราชกุมารีพรรษา อาคารจามจุรี สิบ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คาดว่ามีผู้เข้าร่วมงานกว่า แปดร้อย คน
ครับวันนี้ก็เป็นการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่หนึ่งนะครับของเครือข่ายสุขภาพทางปัญญา ที่เราได้มี สามสิบเก้า องค์กรนะครับซึ่งก็มี สิบ สถาบันการศึกษาอยู่เนี่ยร่วมกันจัดขึ้นครับ สุขภาพทางปัญญาเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่มิติของสุขภาวะตามพรบสุขภาพแห่งชาติของไทยนะครับ แล้วก็ ว่าไป ในสามมิติที่เราจะเข้าใจกันดีพอประมาณอย่างเช่นสุขภาพทางกายจิตสังคม เราได้ทำงานรุ่ล่วงมาพอประมาณละแต่ว่าเรื่องของมิติสุขภาพทางปัญญาเนี่ยนะครับหรืออาจจะอีกหลายๆชื่อเช่น จิตวิญญาณจิตตปัญญา นะฮะจิตวิวัฒน์และอื่นๆนะครับสะท้อนอยู่ว่า มีความเป็นนามธรรมสูงแล้วก็อาจจะยังมีความเข้าใจไม่ถ้วนทั่วโดยเฉพาะในหมู่นักสร้างเสริมสุขภาพนะครับ ตรงนี้เองในการทำงานสิบกว่าปีที่ผ่านมาเราก็ได้พัฒนาสู่การที่มี ศูนย์ ความรู้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานหนนี้โดยชวนเครือข่ายคนทำงานขับเคลื่อน สุขภาพทางปัญญาซึ่งเป็นมิติของสุขภาพที่ มีความเป็นนามธรรมแล้วก็ซับซ้อน เนื่องจากมันไม่ได้เป็น ความรู้ที่เราใช้พุทธิปัญญาพื้นฐานนะครับใช้ตรรกะในการเรียนรู้ วิชาการของด้านนี้เองมีความพิเศษของการที่เราอาจจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าปัญญาปฏิบัติมากขึ้นใช้การ ขับเคลื่อนที่จะสื่อสารให้คนมาสัมผัสแล้วก็เรียนรู้นะครับฉะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของ จุดประสงค์หลักของการประชุมวิชาการครั้งนี้ ที่จะ ดึงเอาผู้มีความรู้ประสบการณ์มาทำงานร่วมกัน ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการสร้างเครือข่ายของนักขับเคลื่อนสุขภาพทางปัญญาให้มาเกาะเกี่ยวแล้วก็รวมพลังกันในการทำเรื่องนี้ซึ่งเรามุ่งหวังว่าจะทำให้งานด้านนี้งอกงาม มากขึ้นนะครับตามความจำเป็นของสังคมซึ่งเราต้องการสุขภาพทางปัญญามาเยียวยาพื้นฐานของจิตใจและสังคมเรานะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับนานาชาติต่อไปครับในชื่อของประชุมนานาชาติระดับชาติครั้งแรกเนี่ยอาจจะ ทำให้ไขว้เขวว่านี่คือก้าวใหม่บางอย่างนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วการเดินทางเรื่องนี้เองทำมาตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาอาจจะภายในชื่อต่างๆแต่ว่ายังไงก็ตามครับหมุดหมายสำคัญเรียกว่าเป็น chapter ใหม่ก็ได้หรือเป็นบทใหม่ของการเดินทางสู่วัฒนธรรมปัญญาที่เรา ใช้ แพลตฟอร์มวิชาการในการดึงนักขับเคลื่อนมาทำงานร่วมกันครับแล้วก็จากตรงนี้เองเราเขาเราคิดว่าจะทำให้เกิดความมั่นคงนะครับมีการประสาน หลายฝ่าย อย่างน้อยเราเห็นราวๆสี่สิบองค์กรที่มีโลโก้อยู่ด้านหลังเนี่ย สะท้อนถึงพันธมิตรนะฮะที่จะมาทำงานในมิติต่างๆแล้วก็น่าจะเป็นฐานสำคัญครับที่จะมีการประชุมระดับชาตินี้แล้วใช้เป็นหมุดหมายในการเดินทางที่ มั่นคงต่อไปนะครับในช่วงต่อไปครับ เราเข้าใจดีนะครับว่าเรื่องของสุวัฒน์ทางปัญญาเนี่ยไม่ใช่ได้เป็นเรื่องที่การที่จะมาชวนเรียนรู้ทางทฤษฎีทางความคิดเท่านั้นแต่เป็นการเรื่องของการที่จะต้องเปิดโอกาสให้คนมา สัมผัสมิติเหล่านี้แล้วก็เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงจากการสัมผัสจริงนะครับฉะนั้นนอกจากงานวิชาการที่เราจัดคู่ขนานไปด้วยก็คือเป็นงานเรียกว่าเทศกาลทางจิตปัญญาก็ได้นะครับ Soul Connect Festival นะครับ ที่จะมีกิจกรรมอย่างหลากหลายที่จะเชิญชวนผู้คนให้เข้ามาทดลอง เรียนรู้นะครับแล้วก็อาจจะได้รับ อย่างน้อยอาจเป็นเครื่องมือในการเยียวยาจิตใจเครื่องทั้งส่วนตนต่างๆนะครับแล้วเราหวังว่าเราจะยกระดับเป็นการ เป็นจิตตปัญญาทางสังคมต่อไปด้วยครับ